สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูนุชนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนะคะ การนับเลขแบบจินตคณิตนะคะสำหรับนักเรียนที่ยังไม่เคยเรียนจินตคณิตมานะคะ ก็คือเป็นการนับแบบเริ่มต้นนะคะ เราจะนับตั้งแต่วันนี้เราจะนับศูนย์ถึงสิบกัน อ่ะ นักเรียนจำเลยนะคะ เรามีมืออยู่สองมือ มือขวาเป็นหลักหน่วย มือซ้ายเป็นหลักสิบ มือขวาเป็นหลักหน่วย มือซ้ายเป็นหลักสิบอ่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มนับกันเลยนะคะ ตั้งแต่ศูนย์จนถึงสิบนะคะ เริ่มเลยค่ะ เอามือขวาขึ้นมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ง่ายไหมคะ เดี๋ยวลองดูอีกหนึ่งรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ